สวัสดีค่ะ
In the sunlight.
พบกับเจนนี่ค่ะ เพจมิตซูชลบุรีโปรแรงผ่านง่าย บี วาย เจนนี่ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวรุ่นยอดฮิตเลยนะคะสี่ประตูตัวเตี้ยค่ะลูกค้าเป็นรุ่นยอดฮิตมากๆเลย ตัวนี้ก็จะไปส่งมอบลูกค้าในวันนี้นะคะตอนช่วงเย็นนะคะที่บ้านบึงนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องสเปคกันนะคะ ลูกค้าว่าจัดชุดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเพิ่มลูกเล่นให้ลูกค้าก็คือมีโลโก้นะคะ Triton Sport นะคะ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆได้เลย Triton Sport เนาะแต่งด้วยกรอบป้ายทะเบียนไทเทนะคะอันนี้ลูกค้าขอมาเป็นพิเศษเลยนะคะ จัดให้จุๆเลย นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ เรามีแถมให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สี two-tone นะคะดำตัดโครเมียมนะคะ อย่างนี้เลยสวยๆเลยค่ะ อ่าตามมาด้วยฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีคิ้วกันสาดนะคะ อันนี้เพิ่มให้ลูกค้านะคะ ก็คือคือแถมอะเนาะแล้วก็มีเบ้ามือกันรอยนะคะ สีดำนะคะ มีโลโก้ติดคำว่า Triton นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูรอบๆเลย ด้านหลังตัวนี้ก็กรอบป้ายทะเบียนไทเทนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีค้ำหลบป้ายไทเทเหมือนกันอันนี้ลูกค้าก็ขอมาเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายฟ้า
I've been thinking about the good times.
ใช่ไหมสวย ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องโปรโมชั่นกันนะคะ
I've been
ลูกค้าสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะสี่ประตู Triton ตัวเตี้ยตัวนี้นะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ รับไปจุกๆอย่างนี้ทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้ทั้งคันเลยนะอ่า
I've been thinking about the good times.
บ๊ายบา
I've been sleeping through the
ย